เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ก็เกมเศรษฐีมีการอัปเดต ลูกเต๋าใหม่กันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นลูกเต๋าต้อนรับปีลิงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ในเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าอีเวนต์นี้จะมาพร้อมกับ จี้เครื่องรางจี้ใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขอไปรีวิวลูกเต๋าใหม่กันก่อนนะครับ นะครับ สำหรับลูกเต๋าใหม่นี้นะครับ ชื่อว่าลูกเต๋า ลิงธาตุไฟนั่นเองนะครับ เรามาดูค่า status กันนะครับ มีเกมโบนัส 30 นะครับ ค่าก่อสร้างถูก 40 การควบคุมลูกเต๋า 42 ส่วนลดการซื้อต่อ 45 โบนัสทอง 25 แล้วก็โบนัสเลขคี่คู่ 3 นะครับ ซึ่งค่า status สีม่วงเนี่ยจะอยู่ไปจนกว่าลูกเต๋าใหม่จะมานะครับ พอลูกเต๋าใหม่มาเนี่ยค่า status ก็จะลดลงนะครับ คือจะกลับมาเป็นค่าตามปกตินะครับ อันนี้คือ เพิ่มความสามารถพิเศษ เฉพาะในช่วงเดือนนี้เท่านั้นเดือนกุมภาเดี๋ยวเดือนมีนาก็จะพออัปเดตลูกเต๋าใหม่เนี่ยค่า status ก็จะลดลงกลับมาเท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเอฟเฟกต์กันนะครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ ก็เสียงนี่ก็ ตอนมันทอยลูกเต๋าเนี่ยก็จะมีเหมือนว่าคล้ายๆมีเสียงลิงนะครับ แล้วถ้ามาดูเอฟเฟกต์ของทอยลูกเต๋าเนี่ย มีลิงออกมาจากลูกเต๋าด้วยนะ มีลิงแล้วก็ มีกล้วยนะครับ ก็สำหรับผมไปใช้แล้วเนี่ย ผมว่ามันก็ดีอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าผมลองเอาไปเล่นเนี่ย จีหมวกก็ติดบ่อย การควบคุมลูกเต๋าก็พอใช้ได้นะครับ แต่มีบางครั้งที่ผมเล่นเนี่ยโอ้โหทอยแบบมั่วมาก แต่ถ้าส่วนใหญ่โดยรวมเนี่ย ผมว่าก็ทอยดีอยู่เหมือนกันนะสำหรับลูกเต๋านี้นะครับ รีวิวลูกเต๋าใหม่ไปแล้วแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอัพ ลูกเต๋า ลิงธาตุไฟตันจนถึงเวล10เนี่ย จะได้รับตั๋วสุ่มจี้ข้างล่างคลาสรับประกันคลาส S ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอีเวนต์หนึ่งนะครับ ที่มาพร้อมกับลูกเต๋าเลยนะครับ ก็คืออีเวนต์จี้เครื่องราง ซึ่งครั้งนี้มีจี้เครื่องรางมาใหม่ 1 อันนะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับ รับเพิ่มสูงสุด 330 เพชรนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปรีวิวกันก่อนนะครับ รู้สึกว่าน่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนหาแป๊บหนึ่งนะครับ ใช้เวลาหานิดนึงนะครับ ที่จริงผมว่าเวลามีจี้เครื่องรางใหม่เนี่ยทาง GM เขาน่าจะเอาไว้ข้างบนสุดเลยแต่นี่คือเอาไว้ข้างล่างเลยครับผมก็ต้องมาเลื่อนหาเสียเวลา เจอแล้วนะครับ จี้นี้นะครับชื่อว่านาฬิกาเรียกด่วน ขออภัยครับนาฬิกาเรียกตัวด่วนจาก CEO นะครับ ความสามารถนะครับถ้าเป็นคลาส S บวกเนี่ยเมื่ออัปเกรดสูงสุดนะครับโอกาส 80% เมื่อถึงแลนด์มาร์คตัวเองเนี่ย จะดึงฝ่ายตรงข้ามที่ตก ที่อยู่ตรงเที่ยวรอบโลกเนี่ยมาที่ตัวเองทันทีก็คือหมายความว่าอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ไปตกที่เที่ยวรอบโลกเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยไปตกพื้นที่แลนด์มาร์คตัวเองเนี่ยมันจะมีโอกาส 80% ที่จะดึงฝ่ายตรงข้ามที่อยู่เที่ยวรอบโลกเนี่ยมาที่แลนด์มาร์คเรานะครับก็คือถือว่า G นี้ถือว่าโกงมากเลยเป็น G ที่แบบก็ดีอยู่เหมือนกันในระดับหนึ่งนะครับ แต่บางคนก็บอกว่าไม่ดีบางคนก็บอกว่าดีแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันก็ดีอยู่นะสำหรับ G นี้นะครับ G เนี้ยถือว่า มันก็สำคัญอยู่อย่างสมมุติว่าถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไปตกเที่ยวรอบโลกแล้ว ฝ่ายตรงข้ามกำลังจะชนะแล้วแต่เราสามารถตัดเกมได้นะก็คือ ไปตกแลนด์มาร์คตัวเองเพื่อดึงฝ่ายตรงข้ามมาตกแลนด์มาร์คเราถือว่าเป็นการ ช่วยในระดับหนึ่งนะสำหรับ G ข้างล่างอันนี้นะครับที่จริงมันก็สำคัญนะสำหรับ G นี้นะครับ แล้วก็วิธีการหานะครับก็คือ มีหาได้2วิธีนะครับก็คือหาจาก สุ่ม G ข้างล่างนี้เลยครับก็คือเพื่อนๆก็สามารถใช้เพชรสุ่มได้นะครับตอนนี้ ระหว่างอีเวนต์ก็คือ ลดค่าจับอยู่ที่15เพชรแล้วก็ถ้าสุ่มครั้งต่อไปเนี่ยลดเหลืออยู่10เพชรนะครับ ส่วนจับแบบพรีเมียม5ครั้งติดต่อกันเนี่ย ก็คือลดเหลือ50เพชรนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสมากกว่าเดิมในการได้รับจี้ข้างล่างที่ค่าที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็มาดูตรงคะแนน lucky นะครับ คะแนน lucky ตัวสุ่ม ซูเปอร์ลุ้นโชคนะครับก็คือจะสุ่มจี้ข้างล่างคลาส S ตามที่เห็นนี้ทั้งหมด10ชิ้นนะครับตามที่ภาพเห็นนะครับใช้คะแนน lucky เพียง5แต้มนะครับ ก็เพื่อนๆไปสามารถ ลุ้นกันได้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดได้จี้นาฬิกาเนี่ยนาฬิกาอะไรเนี่ยครับ CEO เนี่ยถ้าเกิดได้คลาส S เนี่ยจะได้100เพชรนะครับถ้าได้ S บวกเนี่ยได้200เพชรแล้วก็ถ้าเกิดได้คลาส A เนี่ยจะได้30เพชรก็รวมอีเวนต์นี่คือทั้งหมด330เพชรนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดได้คลาส A เนี่ยจะได้30เพชรนะครับแต่เนื่องจากขออภัยด้วยครับเพื่อนทักมานะครับก็คือ ก็คือง่ายๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆหมายแกถ้าเกิดเพื่อนๆได้คลาส A เนี่ย จะได้ 30 เพชร ถ้าเกิดเพื่อนๆได้นาฬิกาคลาส A เพื่อนๆอย่าเพิ่งเอาไปทิ้ง หรือเอาไปอัพจี้เครื่องอัพอย่าเอาไปอัพจี้อันอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้จี้นาฬิกาคลาส A เนี่ยเพื่อนๆต้องอัพให้ตันเนี่ยตาม ถ้าเพื่อนๆตรงเห็นเนี่ยครับ ตรง เนี่ยครับ ตรงคำว่ารวมตรงนี้นะครับ ก็คืออัพจี้นาฬิกาคลาส A ให้ตันบวก7แล้วนำไปรวมกับจี้คลาส A อะไรก็ได้ ก็จะได้เป็นนาฬิกาคลาส S มานะครับ ก็นี่คือวิธีการรวม แต่อย่างของผมผมได้มาแล้วนะครับสำหรับจี้นาฬิกาเรียกตัวด่วนนะครับ ก็คือผมไม่ใช้วิธีรวม เนื่องจากผมเปิดจากกล่อง สุ่มรับประกันคลาส S คือรับประกันคลาส S เลย พอเปิดมาปุ๊บเอ้าโอ้โห ดวงดีได้เลยนะครับ เปิดจากกล่องจี้รับประกันคลาส S แล้วผมได้นี้มาเลย ผมไม่ได้ใช้คะแนน lucky เปิดนะครับ พอดีผมเปิด ลูกบาศก์เพชรแล้วผมได้ตั๋วสุ่ม จี้เครื่องรางรับประกันคลาส S มา พอผมเอาไปเปิดเนี่ยโอ้โห ดวงดีมากได้จี้นี้มาเลย โอ้โห แบบอย่างน้อยคือ ผมได้ 100 เพชรแล้วอีเวนต์เนี้ยเหลือแปลงเป็น S บวก ก็จะได้ 300 เพชร ส่วนคลาส A เนี่ย ผมว่ามันแค่ 30 เพชร ผมว่าอย่าไปใส่ใจ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ไม่ได้คลาส A เนี่ย ผมว่าก็ปล่อยไปนะ เพราะว่าแค่ 30 เพชรเอง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆได้คลาส A แล้วเนี่ย ก็แล้วไปนะครับ เพื่อนๆก็เอาไปรวมนะครับ รีวิวจี้ไปแล้ว ต่อไปเรามาดูตรงอีเวนต์บ้างนะครับ แล้วก็อีกอีเวนต์หนึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเจอจี้ข้างล่างอันนี้นะครับ ที่เป็นรูป ถุงเงินอะไรเนี่ยคลาส A เนี่ยนะครับ ถ้าเกิด 50K เนี่ยจะเป็น 50,000 ทองนะครับ 70K 70,000 ทอง 100K 100,000 ทอง จนถึงไปจนถึง 1M นะครับ 1 ล้านทอง ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆสุ่มได้จี้พวกนี้เนี่ย เพื่อนๆต้องเอามาแลกทองได้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเจอเนี่ยสามารถมาแลกเลย อย่างผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะได้ 50K หรือ 50,000 ทองผมก็เอามาแลกนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ คงไม่มีอะไรรีวิวเนาะนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็มาพร้อมกับ2อีเวนต์เลยนะ ก็คืออีเวนต์ลูกเต๋าใหม่นะครับ แล้วก็อีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ได้จี้เครื่องรางอะไรกันบ้างนะครับ ในอีเวนต์นี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆได้ จี้ นาฬิกากันหรือเปล่านะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปล่างๆนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นว่าก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนให้ได้จี้ดีๆมานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ